แล้วก็มาถึงหมุดหมายของเรา
นี่ขนมโบราณ
ค่ะ
อยู่ในโซนอาคารกลางนะคะ
อันนี้มันมันเป็นถั่วป่นมันจะแบบหวานหวานมันมันๆหน่อย อร่อย
อันนี้
อันนี้หนูเคยเห็นตอนที่หนูยังเป็นเด็ก
อันนี้ขนมโก
มาข้างในมันคือโกอ่อนปะอืมอ่ะไอ้ขนมลูกเต๋าปะไม่
อืม ลูกเต๋าใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้หนูเจอแล้วที่มันฮิตใน TikTok อะ อันนี้วันนี้ที่มันฮิตใน TikTok
เออขนมปลา นี่เรามีเหมือนกันนะคะ
ขนมปลาเราก็มีนะ
อันนี้มันเป็นมันเป็นบรรยากาศแบบตอนที่สมัยเราเรียนเด็กๆนะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
ตามร้านขายของชำเขาก็จะเป็นแบบแผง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 นะไม่ว่าจะเป็นปลาปลาหมึกนี่สายถั่วนี่คือจัดมาให้แบบหลอดหนึ่งสามอย่างเลยนะเอออันนี้เป็นแบบเพียวๆแล้วก็นี่นี่ไออันเนี้ย
แซนด์วิชแซนด์วิช
แซนด์วิช
เออ เฮ้ยคือ อันนี้มันคือความอร่อยเลยนะมันแบบ แต่ก่อนนะชิ้นหนึ่งเออ
ตอนเช้าๆอ่ะนะ
ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะ โอเคไปจ่ายเงิน
สิบชิ้นไปจ่ายตังค์ค่ะ
บรรยากาศคนกำลังซื้อ
ทั้งหมดนี่สี่แสน
ทั้งหมดนี่สี่สิบบาท ตะกร้าหน่อย
ไม่ใช่สี่แสนนะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ใช
ในหัวคือคิดมาแล้วว่าต้องยี่สิบหรือไอ้นี่
่โห ใช่ ต้องคิดว่าแบบชิ้นละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่หนูคิดอะ
อ๋อ แล้วความเป็นจริงคือ
แต่นี่คือ ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าสิบชิ้นสี่สิบสิบชิ้นขึ้น
อันนี้อันเท่าไหร่
ฮะ
ไปส่งฟรีบาท
อืม
คุณพี่คะร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดแปดโมง
แปดโมง
แปดโมงปิด
สองทุ่มค่ะ
แปดโมงปิดสองทุ่มค่ะมากันได้เลย
ปิดสองทุ่มนะแปดโมงปิดสองทุ่มนะ อยู่อาคารกลางซอยเจ็ดนะครับ ชื่อร้านอิทธิพงศ์เบ็ดเตล็ดขนมปังนะครับผมนะอ่ามีเบอร์โทรด้วยถ่ายเบอร์โทรขึ้นไปด้วยนะ
เบ็ดเตล็ดขนมปัง ห้าสิบบาท
สายเสพโซเชียลเขาก็ได้มาตำกันไปแล้วนะครับผมนะ
แค่เนี้ยสี่สิบบาท
เออแค่นี้ทั้งถุงนี่สิบชิ้นก็ราคาส่งแล้วนะท่านไหนสนใจก็มาได้เลยนะครับผมแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะ มากันได้เลยนะครับมาขั้นตอนต่อไปก็ไปถึงเวลาซิมเบิ่งนะฮะตามวิถีเซียนนะฮะ